รุจิรดาพาเช็คอิน
สวัสดีค่ะ NPU PODcast กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ รุจิรดาพาเช็คอิน รุจิรดาสุขสันต์หรรษาดำเนินรายการอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในคลิปนี้รุจิอยากจะชวนทุกคนไปเข้าวัดทำบุญกันค่ะ เพื่อให้เข้ากับช่วงเทศกาลเข้าพรรษาพอดีเลย หากพูดถึงวัดวาอารามบอกได้เลยว่าจังหวัดนครพนม เป็นดินแดนแห่งศรัทธาและอารยธรรมที่เรืองรอง มีพระธาตุประจำวันเกิด ครบทั้งเจ็ดวันแปดพระธาตุเลยค่ะ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสายบุญหรือสายมูที่ชอบการทำบุญไหว้พระขอพร โดยเฉพาะไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาพระธาตุประจำวันเกิดของตนเอง เพื่อเสริมเพิ่มบารมีให้กับตนเองและครอบครัว เรียกได้ว่าเป็นที่พึ่งและที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สถานที่แรกที่จะพาไปไหว้พระขอพร เป็นพระธาตุสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ นั่นคือพระธาตุนคร ตั้งอยู่ไม่ไกล อยู่ริมฝั่งโขงเขตเทศบาลเมืองนครพนม การกราบไหว้บูชาให้ใช้ข้าวตอก น้ำอบ ข้าวเหนียวปิ้ง ดอกไม้สีม่วง ธูปสิบดอก เทียนสองเล่มค่ะ ไปต่อวัดแห่งที่สอง บอกได้เลยว่าวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครพนมมาช้านาน และขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการนำเสนอเพื่อขอขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลก นั่นคือวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งอยู่อำเภอธาตุพนม ซึ่งห่างจากตัวจังหวัดราวประมาณ ห้าสิบสาม กิโลเมตร เขาว่ากันว่าถ้าใครได้มานมัสการพระธาตุครบเจ็ดครั้ง จะถือว่าเป็นลูกพระธาตุ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และจะมีความเจริญรุ่งเรือง ในช่วงวันเพ็ญเดือนสามถึงแรมหนึ่งค่ำเดือนสามของทุกปีจะมีงานนมัสการพระธาตุพนมประจำปีค่ะ สำหรับการกราบไหว้บูชาใช้ธูปห้าดอกเทียนสองเล่ม แล้วเดินรอบองค์พระธาตุสามรอบ และตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้วจะสมหวังดังใจปรารถนาค่ะ ต่อไปคนที่เกิดวันจันทร์ พาไปไหว้ขอพรที่พระธาตุเรนู ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเรนูนคร เชื่อกันว่าใครได้กราบไหว้จะมีรูปงามผ่องใส เป็นคนมีเสน่ห์ การบูชาใช้ข้าวตอกน้ำอบ ข้าวเหนียวปิ้ง ดอกไม้สีเหลือง ธูปสิบห้าดอกเทียนสองเล่มค่ะ คนเกิดวันอังคารพาไปไหว้พระธาตุศรีคุณ ตั้งอยู่ที่อำเภอนาแก มีความเชื่อกันว่าองค์พระธาตุศรีคุณนั้นสร้างขึ้นโดยกษัตริย์นักรบที่ตรงกับเทพประจำวันอังคาร ซึ่งเป็นนักต่อสู้ ทำให้คนที่เกิดวันนี้เป็นนักสู้ มีน้ำอดน้ำทนเป็นเยี่ยม และเชื่อว่าใครได้ไปสักการะจะได้อานิสงส์ทวีคูณ และเสริมพลังนักสู้ในจิตใจให้เข้มแข็งขึ้น การบูชาใช้ข้าวตอก น้ำอบ ข้าวเหนียวปิ้ง ดอกไม้สีชมพู ธูปสี่ดอก เทียนขาวสองเล่มค่ะ ถัดไปค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ จะมีความพิเศษคือ จะมีสองพระธาตุให้ได้กราบไหว้ คือมีทั้งกลางวันและกลางคืน คนที่เกิดวันพุธกลางวัน ให้ไปไหว้พระธาตุมหาชัย อยู่ที่อำเภอปลาปาก ซึ่งมีหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย อดีตเจ้าอาวาสวัดธาตุมหาชัย เป็นผู้นำในการก่อสร้างองค์พระธาตุ เชื่อกันว่าผู้ที่ไปนมัสการพระธาตุมหาชัยจะประสบแต่ชัยชนะในชีวิต ความรอบคอบในการเจรจา การค้าขายคล่อง พูดจามีคนเชื่อถือ การบูชาข้าวตอก น้ำอบ ข้าวเหนียวปิ้ง ดอกบัว ธูปสิบเจ็ดดอก เทียนขาวสองเล่มค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ไปไหว้พระธาตุมรุกขนคร อำเภอธาตุพนม ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนจึงเก่งทางด้านการค้า การเสี่ยงโชค และเป็นที่รักของคนรอบข้าง จากอิทธิพลของเทวดาประจำวัน ได้ส่งผลให้ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนช่างคิด และมีความรอบรู้สูง จิตใจอบอ้อมอารี และเป็นคนที่มีน้ำใจกว้างดุจมหาสมุทร การบูชาใช้ข้าวตอก น้ำอบ ข้าวเหนียวปิ้ง ดอกบัว ธูปสามดอก เทียนขาวสองเล่มค่ะ ข้ามฝั่งไปโซนทิศตะวันตกกันบ้าง ไปที่อำเภอนาว่า ซึ่งห่างจากตัวจังหวัดนครพนมราวประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร เพื่อพาไปไหว้พระธาตุประสิทธิ์ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ใครได้ไปไหว้ขอพรจะได้รับอานิสงส์ผลบุญให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ซึ่งในทุกๆปีจะมีงานนมัสการพระธาตุประสิทธิ์ที่มีชื่องานว่า งานบุญเดือนสี่ของดีนาว่า การบูชาข้าวตอก น้ำอบ ข้าวเหนียวปิ้ง ดอกไม้สีแดง ธูปสิบเก้าดอก เทียนขาวสองเล่มค่ะ นอกจากนี้ภายในวัดพระธาตุประสิทธิ์ยังมีวิสาหกิจชุมชนเรียกว่า ศูนย์หัตถกรรมและจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านวัดธาตุประสิทธิ์ ได้เข้าร่วมโครงการนาว่าโมเดล มีการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทอผ้ามุกผ้าไหมลายมุก และย้อมสีธรรมชาติ เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน พร้อมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการทอผ้าพื้นเมือง นักท่องเที่ยวคนไหนที่สนใจเรื่องการทอผ้าไหมมุกด้วยมือ ที่ศูนย์แห่งนี้ก็จะมีคุณแม่ คุณย่า คุณยาย นั่งทอผ้าด้วยกี่หรือหูก ด้วยความใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยค่ะ จึงได้ผ้าที่มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ และขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนม มีความสวยงามไม่เหมือนที่ใดค่ะ สามารถสั่งทอไว้ล่วงหน้าได้ หรือจะซื้อที่ทอและที่มีวางขายเพื่อเป็นของฝากของที่ระลึก ก็มีผ้าให้เลือกชมมากมายภายในศูนย์นี้ค่ะ ขยับใกล้ตัวจังหวัดเข้ามาที่อำเภอท่าอุเทน พาไปไหว้พระธาตุท่าอุเทน ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เขาเชื่อกันว่าใครที่ไปไหว้พระธาตุท่าอุเทน จะเป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ รักอิสระ รักสวยรักงาม อานิสงส์คนที่ไปกราบไหว้จะส่งผลให้มีชีวิตมีความรุ่งโรจน์ เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้นยามรุ่งอรุณ การบูชาใช้ข้าวตอก น้ำอบ ข้าวเหนียวปิ้ง ดอกไม้สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ใช้ธูปยี่สิบเอ็ดดอก เทียนขาวสองเล่มค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ครบถ้วนกันทั้งเจ็ดวันเลย ตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันศุกร์ กับการเดินทางท่องเที่ยวไปไหว้พระขอพร แปดพระธาตุกันไปแล้ว เรียกได้ว่ามาถึงนครพนมแล้วจะไม่เสียเที่ยวอย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังคะ มีความเชื่อกันมาแต่โบราณว่า หากใครได้ไปสักการะพระธาตุประจำวันเกิดและฝากดวงชะตาของแต่ละคนไว้ที่พระธาตุแล้วนั้น จะช่วยหนุนดวงชะตายามตกทุกข์ได้ยาก ระลึกถึงพระธาตุประจำวันเกิดนี้ องค์พญานาคที่คอยปกปักรักษาประจำพระธาตุท่านจะเมตตาช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้ค่ะ สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปเที่ยวแห่งหนใด หรือสถานที่ใด ก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ คิดดีทำดี และจะพบกับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางท่องเที่ยวด้วยความปลอดภัย และมีความสุขกันทุกคนค่ะ และหากใครที่ยังไม่มีหมุดหมายไปเที่ยวที่ไหน หาโอกาสมาเที่ยวมาสัมผัสนครพนม ดินแดนแห่งประเพณีและความหลากหลายของวัฒนธรรม ซึ่งรอให้นักเดินทางทุกคนไปค้นหา เพราะนครพนมกำลังจะก้าวไปสู่นครพนม Destination สู่เมืองหลักแห่งการพักผ่อน ท่องเที่ยวแบบไม่รู้จบเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ travel dot true id dot net และข้อมูลจากเว็บไซต์จังหวัดนครพนมมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ในครั้งหน้าจะพาทุกคนไปเช็คอิน หรือรู้จักกับสถานที่ใดอีกบ้างนั้น โปรดติดตามได้ในครั้งต่อไปค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง NPU PODCAST กับรายการ รุจิรดาพาเช็คอิน สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
รุจิรดาพาเช็คอิน